แม่คนหนึ่งถูกความมืดคุกคาม และลูกของเธอกำลังถูกบางสิ่ง ในเงามืดเรียกกลับไป เมื่อลูกหันมาบอกว่า แม่ เขากลับมาแล้ว แม่จะทำอย่างไร เมื่อศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คน แต่เป็นบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ และคืนนี้ มันต้องการลูกของเธอคืน เสียงฝนกระหน่ำลงมาบนหลังคาสังกะสี ดังถี่เหมือนหัวใจของออนที่เต้นไม่เป็นจังหวะ กลิ่นดินเปียกคลุ้งอยู่ในอากาศ ปะปนกับกลิ่นสาบเหงื่อของเธอที่เหน็ดเหนื่อย อรยืนกอดลูกแน่น มือสั่นจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะหลุดออกจากกัน ไฟในบ้านริบหรี่ กระพริบเหมือนจะดับทุกวินาที เสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาจากหน้าบ้าน เหมือนค้อนเหล็กทุบลงกลางอกเธอ ออนหายใจติดขัด ลมหายใจอุ่นจากแก้มลูกทำให้หัวใจของเธอร้าวลึกกว่าเดิม บรรยากาศรอบตัวเย็นวาบ เหมือนมีลมหายใจของใครบางคนซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ประตูหน้าเปิดออกอย่างแรง เสียงไม้กระแทกดังสะท้อนทั่วบ้านเงียบๆ เมฆยืนอยู่ตรงประตู สายตาแข็งเหมือนหิน ใบหน้าเปียกฝนแต่ดวงตากลับร้อนจัดเหมือนจะเผาออนให้ไหม้ ออนเผลอก้าวถอยหลัง หลังชนกำแพงเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก เสียงลูกสะอื้นเบาๆ ทำให้ออนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เมฆยิ้มมุมปาก ยิ้มที่ไม่มีแววของมนุษย์ ยิ้มที่ทำให้เข่าของออนหมดแรง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว เสียงรองเท้าเปียกน้ำกดลงบนพื้นไม้ดังหนึบหนับ แสงฟ้าผ่าจากด้านนอกสว่างวาบ เผยให้เห็นแผลยาวที่แขนของเมฆ แผลที่ออนไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมา และไม่อยากรู้ เงาสะท้อนจากแผลนั้นสั่นไหว เหมือนสัญญาณเตือนบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น อรกลืนน้ำลายยาก ลำคอแห้งจนรู้สึกเจ็บ แต่ดวงตายังคงจ้องเมฆ เหมือนสัตว์แม่ที่พร้อมล้มทั้งยืนเพื่อปกป้องลูก เมฆหยุดยืนตรงหน้าเธอ ห่างไม่ถึงหนึ่งก้าว ลมหายใจของเขาอุ่นและหนัก พ่นใส่หน้าออนจนเธอขนลุกไปทั้งตัว เขาก้มหน้า กระซิบเสียงเบาแต่เย็นเยียบ เสียงที่ทำให้มือของอรชาดิกในทันที คนอย่างเธอนี้ฉันไม่พ้นหรอก่อน คำพูดนั้นดังฝังเข้าไปในหัว เหมือนมีเข็มนับพันเล่มจิ้มแทงเข้าไปพร้อมกัน ลูกในออนตัวสั่นแรงขึ้น นิ้วเล็กๆจิกเสื้อของเธอแน่น เหมือนรู้ว่าอันตรายกำลังกัดกินเข้ามาใกล้ทุกที และทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเมฆ เสียงที่ทำให้ออนต้องเบิกตากว้าง เสียงที่ไม่ควรจะมีใครได้ยินในบ้านหลังนี้ เสียงนั้นดังแผ่วเบา เหมือนเล็บยาวๆขูดไปตามผนังไม้ ค่อยๆลาก ค่อยๆกรีด จนเสียงสะเทือนลึกเข้าไปในกระดูกสันหลังของออน เมฆชะงัก หัวหันไปทางเสียงนั้นอย่างรวดเร็ว คิ้วขมวดแน่นเหมือนเขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ออนกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมานอกกอดอ้อมแขนเธอกอดลูกแน่นขึ้น จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นของร่างเล็กๆนั้น บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบอันอึดอัด มีเพียงเสียงฝนที่ยังทุบลงบนหลังคา ดังเหมือนกลองรบที่เตือนว่าหายนะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมฆก้าวช้าๆเข้าไปในห้องด้านใน เท้าที่เปียกน้ำของเขาเหยียบพื้นไม้ทำให้เกิดรอยน้ำยาวเป็นทางตามหลัง ทุกก้าวของเขาดังชัดเจน เหมือนเสียงนับถอยหลังที่กำลังจะพาไปสู่บางอย่าง บางอย่างที่ออนไม่อยากรู้ แต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ ออนมองตามเงาของเมฆที่ค่อยๆหายไปในความมืด เงายาวนั้นสั่นไหวตามแสงฟ้าผ่าด้านนอก ทำให้ดูคล้ายเงาของสัตว์ร้าย มากกว่าเงาของคน เสียงขูดผนังดังอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม ดังมาจากมุมห้องที่มืดที่สุด มุมที่ไม่มีใครเข้าไปยืนได้ มุมที่เคยเป็นที่ที่ลูกของออนพูดกับใครบางคนโดยไม่รู้ตัว ออนตัวแข็ง ขนทุกเส้นลุกชัน ลมหายใจสั้น เหมือนอากาศทั้งห้องถูกดูดออกไป เมฆเอื้อมมือไปเปิดไฟ แต่ไฟไม่ติด มีเพียงเสียงคลิกเบาๆ เหมือนหลอดไฟกำลังตายทีละดวง เงามืดเข้าครอบคลุมบ้านทั้งหลัง เหมือนผ้าห่มสีดำหนาทึบ ที่ทำให้ออนแทบมองไม่เห็นหน้าของลูกในอ้อมแขน จากความมืดนั้น ออนรู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่ง สายตาที่จ้องมองเธออยู่ ช้าๆ นิ่งๆ เหมือนกำลังสำรวจเธอ และลูกของเธอ เมฆขยับเข้าไปใกล้มุมห้อง มือเลื่อนตามผนัง ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหมือนคนที่กำลังพยายามควบคุมความกลัวเอาไว้ ทันใดนั้นเอง เสียงของเขาก็ดังออกมา ไม่ใช่เสียงตะคอก ไม่ใช่เสียงโกรธ แต่เป็นเสียงที่สั่น สั่นจนผิดปกติสำหรับผู้ชายใจดำแบบเขา อ่อน ในบ้านนี้ ไม่มีใครควรอยู่คนเดียวตอนกลางคืนแบบนี้ ออนยิ่งสับสน หัวใจของเธอเต้นแรง เพราะน้ำเสียงนั้นไม่ได้มีเจตนาข่มขู่ แต่มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่ทำให้เธอหนาวสะท้านไปถึงปลายเท้า เมฆค่อยๆชี้นิ้วไปที่มุมมืด นิ้วของเขาสั่นจนเห็นได้ชัด ราวกับเขากำลังมองสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ ออนต้องตาม ค่อยๆเงยหน้า ค่อยๆปรับสายตาให้ชินกับความมืด ค่อยๆมองลึกเข้าไปในมุมนั้น แล้วเธอก็เห็น สิ่งหนึ่ง ที่กำลังก้มหน้า และค่อยๆเงยขึ้นมาช้าๆ เหมือนรู้ว่าเธอกำลังมองมันอยู่ แสงฟ้าผ่าจากด้านนอกส่องเข้ามาเพียงเสี้ยววินาที แต่เพียงพอให้เห็นดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่ง ดวงตาที่ไม่มีแววของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย และมันกำลังยิ้มให้เธอ ยิ้มกว้าง ยิ้มจนเห็นเหงือกคล้ำๆ ออนอยู่นิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ คอแห้งจนกลืนอะไรไม่ลง มือจับลูกแน่นจนเจ็บ ลูกของออนหันหน้าไปทางมุมนั้นพอดี ร่างเล็กเงียบสนิท แล้วพูดออกมาเบาๆ ประโยคที่ทำให้ออนแทบขาอ่อน แม่ เขากลับมาแล้ว ร่างของออนเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแน่นกลางอก คำพูดของลูกยังคงวนอยู่ในหู ก้องชัด ช้า และเย็นกว่าลมฝนที่พัดลอดหน้าต่างเข้ามา เมฆถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนคนที่เพิ่งเห็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าความกลัว เขามองลูกของออน จากนั้นมองไปที่มุมมืด ดวงตาของเขาราวกับกำลังพยายามปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ทำไม่ได้ เสียงขูดผนังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังลั่น เหมือนเล็บกำลังกรีดไม้จนแตกเป็นเสี้ยน เสียงนั้นดังสะท้อนทั่วทั้งบ้าน ทำให้บ้านที่เคยเงียบกลับตึงเครียดขึ้นจนหายใจแทบไม่ออก ออนพยายามก้าวถอย แต่ขาแข็ง เข่าหนักเหมือนมีอะไรจับไว้ ลมหายใจของเธอรวน สั้น และสะดุดเป็นช่วงๆ ลูกของเธอยังจ้องไปที่มุมนั้นไม่กระพริบตา เหมือนเด็กที่กำลังคุยกับสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ใบหน้าของเด็กเต็มไปด้วยความสงบ ความสงบที่ผิดปกติอย่างร้ายกาจ เงามืดในมุมนั้นค่อยๆขยับ ไม่ใช่ด้วยการเดิน แต่เหมือนถูกลาก ลากช้าๆ เสียงฝืดครืดของพื้นไม้ดังขึ้นตามจังหวะการขยับของมัน เมฆกัดฟันแน่น พยายามจะพูด แต่เสียงของเขาสั่นจนแทบไม่ออกเป็นคำ ออน พาเด็กออกไป เดี๋ยวนี้ ออนหันไปมองเขา ดวงตาของเมฆมีความหวาดกลัวจริง ความกลัวที่ไม่เคยปรากฏในผู้ชายใจดำคนนี้มาก่อน มันไม่ใช่ความกลัวอารมณ์ร้อน แต่เป็นความกลัวลึกๆ เหมือนคนที่รู้ดีว่ามันคืออะไร แสงฟ้าผ่าวาบอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้น ออนมองเห็นเงาของบางสิ่งยืนอยู่ใกล้ขึ้น ใกล้จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นจัดที่ปะทะต้นคอเธอ เธอสะดุ้ง ร่างขยับไม่ได้ เหมือนมีมือเย็นเฉียบวางอยู่บนไหล่ ลูกของเธอเอียงหน้าเล็กน้อย พูดขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยเสียงเรียบ ไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย แม่ เขาบอกว่าแม่ต้องอยู่ที่นี่กับเขา ออนตัวเย็นวูบ สายตาสั่นไหว เธอพยายามฝืนขยับริมฝีปาก แต่พูดไม่ออก ลิ้นแทบไม่ขยับ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้น แผ่วเบา แต่ชัดเจน ดังออกมาจากมุมเดิม เสียงเหมือนคน แต่ก็ไม่ใช่ เหมือนมีหลายเสียงซ้อนกันในลำคอเดียว เมฆรีบวิ่งมาคว้าข้อมือออน ดึงให้เธอขยับ แต่เขาเกือบล้มลง เหมือนถูกบางอย่างผลักสวนกลับ เขาตะโกนออกมาเสียงดัง เสียงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ออน ออกไปเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ลูกของเราที่พูด ลูกเงยหน้าขึ้นช้าๆ จ้องเมฆ ดวงตาเด็กเล็กคู่นั้นดูว่างเปล่าผิดธรรมชาติ เหมือนไม่ใช่ดวงตาของเด็กคนเดิม และทันใดนั้น รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าลูก ยิ้มช้าๆ ยิ้มแผ่วเบา แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายของอรหยุดไหลไปชั่วขณะ รอยยิ้มที่เหมือนกับ รอยยิ้มของสิ่งที่อยู่ในมุมมืดนั้น จากนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูออน ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น เสียงที่ชัดเจนราวกับฟังอยู่ในหัวตัวเอง ออน เขาแย่งเธอจากฉันไม่ได้หรอก เสียงนั้นเรียกชื่อเธอ เรียกอย่างอ่อนโยน แต่เย็นจนเหมือนน้ำแข็งกดลงบนหัวใจ ออเริกตากว้าง หันขวับไปมองข้างหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ เธอเริ่มสั่น ทั้งร่างสั่นจนยืนแทบไม่ไหว เมฆพยายามคว้าแขนลูก แต่ลูกถอยหลังไปเอง ถอยแบบไม่ต้องขยับเท้า ร่างเล็กเลื่อนกลับไปสู่มุมมืด ราวกับถูกลากด้วยมือที่มองไม่เห็น แสงฟ้าผ่าดังสนั่น และภาพนั้นก็ปรากฏชัดเจนตรงหน้าออน มีมือสีดำคล้ำจับอยู่ที่ไหล่ลูกของเธอ มือใหญ่ ยาวผิดรูป นิ้วของมันกดลงบนไหล่เด็ก แน่น เหมือนกำลังยึดลูกเอาไว้เป็นของตัวเอง มือที่ไม่ใช่มนุษย์ มือสีดำนั้นแนบสนิทกับไหล่ลูกของออน เนื้อหนังของมันดูเหมือนกำลังเต้นไหว คล้ายแมลงนับร้อยกำลังกระเพื่อมอยู่ข้างใต้ ออนยกมือขึ้นปิดปาก เพราะกลัวเสียงสะอื้นของตัวเองจะเล็ดรอดออกมา ลมหายใจเธอสั่นจนได้ยินชัด ทุกเส้นประสาทในร่างกายเหมือนถูกดึงจนตึงสุด ลูกของเธอยืนนิ่ง ไม่ดิ้น ไม่ร้อง ไม่แม้แต่จะกระพริบตา เหมือนร่างนั้นถูกยึดครอง หรืออาจยินยอมให้ถูกยึดเสียเอง เมฆพยายามจะวิ่งเข้าไป แต่เขาชะงักกลางทาง เหมือนสะดุดกับบางอย่างที่ไม่มีตัวตน เขาหงายหลังล้มลง ศีรษะกระแทกพื้นไม้ดังสนั่น เสียงดังนั้นทำให้อรสอดุ้ง หัวใจตกไปอยู่ที่ปลายเท้า เมฆพยายามลุกขึ้น แต่ร่างของเขาหนัก หนักราวกับมีคนกดทับทั้งตัว ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนสี ริมฝีปากซีด สายตาตื่นตระหนกจนเห็นได้ชัด เขามองออน มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอโทษ ความรู้สึกผิดที่ฝังลึกมานาน จนไม่มีโอกาสได้พูดมันออกมา แต่เสียงกระซิบจากมุมมืดก็ดังขึ้นก่อน เสียงที่คราวนี้ทุ้มกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เหมือนมาจากใต้พื้นดิน เขาไม่คู่ควรกับพวกเจ้า ลมหายใจออนหยุดไปหนึ่งจังหวะ เธอกลับมาจ้องที่มืดนั้นอีกครั้ง เงาของมันขยายขึ้น ยาวขึ้น เหมือนกำลังคืบคลานตามผนัง แผ่ลามออกมาทั่วพื้นห้อง กลืนกินแสงสว่างที่เหลืออยู่ทีละน้อย ลูกของเธอกระซิบเสียงเบา เหมือนกำลังกระซิบกับเพื่อนเก่า ไม่ใช่ศัตรู แม่ เขาไม่ให้พ่อเข้าใกล้เรา คำพูดนั้นคมกริบ เหมือนใบมีดเฉือนลงกลางหัวใจอ่อน เมฆกัดฟัน พยายามลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ร่างกลับกระตุก เหมือนถูกกระชากขามองไม่เห็น เขาล้มลงซ้ำ หอบหายใจแรง เหงื่อเย็นเต็มใบหน้า ออนละสายตาจากมุมมืด รีบเข้าไปคว้าตัวเมฆโดยสัญชาตญาณ แม้เขาจะใจดำ แม้เขาจะทำร้ายเธอหลายครั้ง แต่ตอนนี้เขาคือพ่อของลูก คือคนที่กำลังจะถูกบางอย่างลากลงไป มือของออนจับแขนเมฆแน่น สัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบ เหมือนเลือดของเขากำลังแข็งตัวทีละวินาที แต่ทันใดนั้น เธอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง เหมือนลมหายใจเย็นจัดพัดผ่านต้นคอเธออีกครั้ง เธอชะงัก หันขวับไปทางลูก ลูกของออนยืนอยู่ในมุมมืด ร่างเล็กนั้นไม่ไหวติง ดวงตาดำสนิทจ้องแม่ของตัวเอง ไม่มีแววของเด็ก ไม่มีความกลัว มีเพียงความว่างเปล่าที่ลึกจนเหมือนขุมนรก จากนั้น ริมฝีปากเล็กๆของเด็กค่อยๆขยับ ช้า และชัดเจน แม่ เขาบอกว่า แม่ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว คำพูดนี้ฟังเหมือนปลอบ แต่บรรยากาศกลับหนาวเย็นลงกว่าเดิม อ่อนร้องให้เงียบๆ ทั้งกลัว ทั้งสับสน ทั้งรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียบางอย่างไปอย่างช้าๆ ลูกยิ้ม รอยยิ้มแปลกประหลาด รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็กคนเดิมเลยแม้แต่น้อย และในความมืดเบื้องหลังเด็ก มือสีดำอีกข้างก็ปรากฏขึ้น ค่อยๆโอบรอบเอวลูกของเธอ กอดแน่น เหมือนกำลังจะดึงเด็กเข้าไปให้ลึกกว่าเดิม ออนร้องออกมาในลำคอ พยายามจะก้าวเข้าไป แต่ไม่ทันได้ขยับ เสียงกระซิบเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังใกล้หูเธอมากกว่าเดิม ลูกของเธอ คือของฉันตั้งแต่แรก เสียงนั้นอ่อนโยน แต่ทำให้เลือดของเธอแทบหยุดไหล ออนสะดุ้ง หันไปมองเมฆที่เริ่มหมดแรง เขามองกลับมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความกลัวสุดขีด ออน อย่า อย่าให้มัน เอาเด็กไป แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ ไฟในบ้านก็ดับสนิท ทั้งบ้านจมลงในความมืดมิดทันที มืดสนิทจนมองไม่เห็นแม้แต่เงาตัวเอง มืดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองดังชัด มืดจนเสียงบางอย่าง เริ่มดังขึ้น เสียงลาก เสียงเลื่อน เสียงหายใจหนัก ดังวนอยู่รอบตัวออน เหมือนมันอยู่ทุกที่ อยู่ใกล้มาก จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจของมันบนผิวหนัง และท่ามกลางความมืดนั้น เสียงของลูกก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ไม่ใช่เสียงของเด็กอีกต่อไป แม่ เขา มาหาแม่แล้ว ความมืดยังคงหนาทึบ ทับถมทุกเสียง ทุกลมหายใจ จนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ออนยืนกอดตัวเองแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปถึงกระดูก แต่ขาของเธอขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงเอาไว้ด้วยมือเย็นเยียบของความมืดนั้น เสียงหายใจลึกลับวนอยู่รอบตัว ใกล้จนรู้สึกได้ถึงความอุ่นที่ผิดที่ผิดเวลา เหมือนบางสิ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลัง ใกล้พอให้ลมหายใจของมันแตะหลังหูของเธอ อรกลืนน้ำลายยาก แล้วเรียกลูกชื่อเบาๆ เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ลูก มากอดแม่มานะ แม่อยู่นี่ ความมืดสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างกำลังลังเล หรือกำลังเฝ้ามอง แล้วเสียงฝีเท้าเล็กๆ ก็ดังขึ้นจากด้านหน้า ช้าๆทว่าแน่นอน อรก้มลง เห็นเงาร่างเล็กของลูกเดินเข้ามา ดวงตากลับมามีแวว อ่อนล้า และหวาดกลัว เหมือนเด็กคนเดิมกลับคืนมาในชั่วอึดใจ ออนทรุดลง โอบกอดลูกแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอซุกหน้าลงบนผมของลูก อุ่น จริง และอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ในความเงียบ เสียงกระซิบอ่อนๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่น่ากลัว ไม่เย็น ไม่กดดัน เป็นเสียงอ่อนแรง เหมือนกำลังจะหายไป อ่อน เธอเรียกแล้ว อรยืดตัวขึ้นเล็กน้อย ยังคงกอดลูกไว้แน่น เธอมองไปในมุมมืด แสงเล็กๆจากฟ้าผ่าภายนอกทำให้เห็นเงาเคลื่อนไหวช้าๆ แผ่วเบา เหมือนเงานั้นกำลังถอยกลับ ไปสู่ที่ที่มันมาจาก เสียงนั้นพูดต่อ ช้าลง อ่อนลง เหมือนกำลังจางหายไป เด็ก เป็นของแม่ ไม่ใช่ของฉัน เงาดำค่อยๆม้วนตัว เลือนหาย เหมือนควันที่ถูกลมพัดพาออกไป เหลือเพียงความว่างเปล่าในมุมห้อง ไม่มีมือสีดำ ไม่มีเงา ไม่มีความมืดที่คืบคลาน มีเพียงเงาของตู้ไม้เก่าที่เคยอยู่ตรงนั้นมาตลอด เมฆนอนนิ่งอยู่กับพื้น แต่ยังหายใจ ออนหันไปมอง เห็นเขาพยายามลุกขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำด้วยทั้งความกลัวและความเสียใจ เขามองออน แล้วมองลูก สายตาที่เคยแข็งด้านกลับอ่อนลง อ่อนจนเหมือนเด็กหลงผิดที่ถูกลงโทษ เมฆเอ่ยเสียงแผ่ว อ่อน ฉันขอโทษ ฉันไม่น่า ปล่อยให้มันเข้ามาใกล้เด็กขนาดนี้ ออนไม่ตอบ เพียงลูบผมลูก หายใจยาว รู้สึกเหมือนแบกภูเขามานานแล้วเพิ่งวางลง นอกบ้าน ฝนหยุดตก กลิ่นดินเปียกระเหยเบาๆ แสงแรกของรุ่งสางลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่าง ทำให้บ้านที่มืดมิดทั้งคืนสว่างขึ้นทีละน้อย อรพาลูกเดินออกมาจากห้องนั้น ก้าวช้าๆ มั่นคง เหมือนคนที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างในใจได้แล้ว เมื่อเท้าแตะพื้นหน้าบ้าน ลมเช้าพัดผ่าน เย็น เบา และปลอดภัยกว่าที่เคยรู้สึกมานาน ออนอุ้มลูกแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความตัดสินใจที่มั่นคงที่สุดในชีวิต เธอหันไปมองเมฆ มองบ้าน มองคืนอันมืดมนที่เพิ่งจากมา แล้วเธอก็พูดออกมาเบาๆ แต่ชัดเจน มั่นคง และเด็ดขาด แม่จะไม่ให้ใคร พรากลูกของแม่ไปอีกแล้ว ไม่ว่าใคร หรืออะไรก็ตาม ลูกซุกหน้าลงบนไหล่แม่ กระชับอ้อมแขนตัวเองราวกับเข้าใจทุกอย่าง ออนหันหลังให้บ้าน ก้าวออกไปสู่แสงเช้า พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ไม่มีความมืดใด แตะต้องลูกของเธอได้อีก และจากภายในบ้านที่เธอเพิ่งทิ้งไว้ มีเพียงเสียงสุดท้ายที่กระซิบเบาๆ ไกลออกไปเรื่อยๆ ราวกับกำลังลาถาวร อ่อน ขอให้เจอแสงสว่างจริงๆทีเถิด เสียงนั้นเงียบลง สลายไป พร้อมกับความมืดที่ไม่หวนกลับมาอีก เรื่องจบลงด้วยแม่ที่ก้าวข้ามความกลัว เพื่อปกป้องลูกของเธอ ด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี และด้วยชีวิตทั้งชีวิตของเธอเอง